ขอเจริญพรเนาะอุทยานธรรมพญานาคราชตั้งใจจะทำเป็นพญานาคทั้งสี่ตระกูลขององค์พญานาคทางเดินก็จะมีบ่วงนาคบาทเป็นวงให้คุณโยมได้ลอดอธิษฐานตรงขึ้นไปประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรกลางบ่อน้ำใหญ่ตรงกลางจะมีพระอุปคุตนาคปกให้คุณโยมได้เสี่ยงทายเกี่ยวกับโชคลาภวาสนาวังนาคาก็จะมีปู่ยิ้มยิ้มทักทายคุณโยมที่เข้ามาร่วมไหว้ลานธรรมพญานาคราชในลานธรรมพญานาคราชก็จะมีรอยพระพุทธบาทเอามาจากพุทธประวัติองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ลงไปโปรดพญานาคในบาดาลแล้วพอครบกำหนดที่ท่านขึ้นมาพญานาคท่านก็ขอให้องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าฝากของที่ระลึกหรือเป็นตัวแทนของท่านไว้ที่วังบาดาลท่านก็เลยประทับรอยฝ่าเท้าไว้ที่ชายแม่น้ำที่เป็นวังบาดาลเราก็จะมีพระปางเปิดโลกก็เปรียบเสมือนเปิดทั้งสามโลกให้ได้พบเห็นกันได้เจอกันอยู่ในใจกลางของอุทยานธรรมอุทยานพญานาคให้คุณโยมได้เข้ามาไหว้เปิดโชคเปิดลาภสำหรับคนที่ติดขัดในการงานต่างๆเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะโยมเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะไม่หนีหลักของพระพุทธศาสนาเนาะอาตมาจะทำอะไรก็แล้วแต่จะต้องมีองค์ตัวแทนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ด้วยตลอดเวลาที่ได้ทำมาทุกสิ่งทุกอย่างก็จะไม่ทิ้งหลักทิ้งไว้เป็นคติธรรมบ้างอะไรบ้างก็แล้วแต่คุณโยมที่จะได้พินิจพิจารณากันเป็นกุศโลบายขอเจริญพร